หมดกระเป๋า
พี่พี่ไอเปลี่ยนวาล์วน้ำยัง
ไม่ได้เปลี่ยน
เอา
ของรถไม่มีตังค์
เอา
อ้าวเจ้าของรถไม่มีตังค์ให้ผมทำไงอ่ะ
เธอเปลี่ยนหม้อน้ำก็ต้องเปลี่ยนวาล์วน้ำด้วย
เออ
บอกบอกเขาให้ต้องมีให้ได้
เนี่ยตอนนั้น หม้อน้ำผมซื้อมาสองพันอะไร ผมบวกค่าหม้อน้ำร้อยเดียวเองเนี่ยนะ
อ่าแต่บอกเขาแรงหนัก
อ่าค่าแรงจริงอยู่หนักเขาจ้างผมต้องจ้างช่างเขามา
ตามตาม ตามหลักแล้วเปลี่ยนหม้อน้ำมันต้องเปลี่ยนวาล์วน้ำนะครับท่าน แต่ท่านไม่เปลี่ยน ท่านจะไปอ้างว่าลูกค้าไม่มีตังค์ไม่ได้
สองคน
คุยดังๆสิคุยดังๆสิผมอยากได้ยินเลยครับเมื่อกี้
ท่านก็ต้องท่านก็ต้องอ้อนวอนลูกค้าไปขายบ้านขายที่แล้วมาเปลี่ยนวาล์วน้ำให้มันจบมานั้นมานั้นมันจะมาคาคอผม
เนี่ยเนี่ยลูก
ลูกค้าบ้านห่างจากนี้สองเมตรครับเนี่ยนี่ลูกค้าบ้าน
อ่ะ ลูกค้าชอบมากเลยเนี่ยคนผู้ชม
เอ
มันได้ความรู้ไง
อ
อ่าต้องอ้อน
ในพัดลมมาน้ำเป็นไงเมื่อกี้บอกมา
อ่ากระบูธมันโยกครับทำไงล่ะครับผมทำไง
เออ แล้วแล้ว
ตอนแรกท่านต้องเปลี่ยนวาล์วน้ำด้วยอ้อนวอนลูกค้าให้ไปขายที่ขายขายนาขายทาง
เอาน้ำอยู่ไหนอะเอาน้ำมันอะเอาน้ำอยู่นี่บ่
เออมาเปลี่ยนวาล์วน้ำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้
ฮะ อันนี้อันนี้ไม่ใช่วาน้ำบ่
ตรงนี้เหรอตรงนี้ตรงนี้
เอา
อ้าว
โอ
อ๋อหม้อ้น้ำอยู่ไอ้วาล์วน้ำ
โอ้ไม่ใช่ครับนี่ได้ใช้วาล์วน้ำอยู่ข้างในนี่
ไม่ใช่ได้ชาร์จไม่ดีบ่ช่างก็ทำได้ชาร์จมาไม่ดี
สงสัยได้สตาร์ทด้วย
เลยเครื่องร้อน
อ่าไดชาร์จนี่ก็ ตรงนี้หมดเลย บอกบอกไว้ก่อนเลยร้านตรงนี้ครบ
นี่นะโอ้ร้านนี้นะ โอ้ร้านนี้อยากเข้าครับร้านนี้ทะเลาะกันบ่อยร้านเนี้ย
ครบวงจร เนี่ยสามร้านนี่
เนี่ยผมเปลี่ยนทุกจุด
ออตัวแอร์เลยครับ
ใช่เปลี่ยนให้ทุกจุดเลยเนอะว่ากันเลยเอาชาร์จ
รถซบเหรอ
ลูกค้าเปลี่ยนมาจากลมเนี่ย
ไอความร้อนน้ำมันหายน้ำมันพุ่งมาครับ ต้องเปลี่ยนพัดลมหม้อน้ำครับ
แต่ถ้าว่าน้ำไม่เปลี่ยนอ่ะ
เออ วาล์วน้ำดีอยู่ถอดผมเช็คดูแล้วไม่เสีย
แต่ถ้าเปลี่ยนพัดลมแล้วมันเดิมล่ะ
อ่าเปลี่ยนดูถ้าไม่หายค่อยเปลี่ยนวาล์วน้ำครับ ไองานไหนที่ผมทำอ่ะผมดีหมด ผมเช็คอย่างดีแล้ว
ไม่คือการที่ผมบอกพี่เปลี่ยนพัดลมเนี่ยมันเป็นการว่าเป็นการป้อง
ไม่ใช่พัดลมนี่มันใช้ไม่ได้
ป้องกัน ป้องกันพัดลมนี้ที่จะเสียภายในไม่นานหรอกเพราะว่ามันโยกแล้ว
พัดลมใช้ไม่ได้เนี่ย เออเนาะ เนี่ยจะขามันไม่ใช่นานมันขาดแล้วเนี่ย ท่านอย่าไปทำเดี๋ยวแตกหม้อน้ำผมอีกเดี๋ยวหมดค่าหม้อน้ำใหม่นะเออ
สำคัญแล้วอยู่ที่อยู่ที่ลูกค้าเราต้องคุยกับเขาก่อน
คือทีนี้
บอถอดเปลี่ยนเลย
วิธีแก้ไขคือต้อง
เปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยครับ
ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยน
ครับ ไม่มีข้อแม้ให้ผมเปลี่ยนเลย
ค่ะ
แหม
เปลี่ยนครับ
ผมบวกไปร้อยเดียวเองค่าหม้อน้ำมีที่ไหนอ่ะแบกมา
จะเปลี่ยนก็คือจะเปลี่ยนของใหม่แท้หรือจะเอาเป็นมือสองแท้แค่นั้นเองครับแต่ผมแนะนำให้เป็นมือสองแท้ดีกว่า
อ่า แนะนำให้มือสองแท้เนาะค่ะ
โอ้ยเขาว่ายังไง
มือสองแท้เท่าไหร่นะ
มือสองแท้มันรวมค่าลงค่าแรงค่ารื้อทุกอย่างหมดครับประมาณพันเจ็ดครับ
พัน
ขนาดนี้ยังพอคุยอยู่
พันหกร้อยห้าสิบได้ไหม
แต่แต่ถ้าว่าเอ่อผม
ไม่พันหกร้อยห้าสิบได้ไหม
เพราะว่าถ้าถ้าเปลี่ยนในของใหม่ใหม่แท้ใช่ไหมครับใหม่แท้มันเป็นมันเป็นของทุกวันนี้มันบอกตรงเป็นของอินโด
ค่ะ อ๋อ
แต่ถ้าเป็นมือสองแท้เป็นของญี่ปุ่น
เออ
ค่ะ
รู้ได้ไงว่าของญี่ปุ่น มาจากบางนาเนี่ยแหละ
อ่าการศึกษาครับ
อืมหาเรื่องช่างเอ
การดูว่ามันมาจากไหน
เออเวลามันต้องเปลี่ยนครับ
ต้นตระกูลมันมาจากไหนเนี่ย
เวลาร้อนเนี่ย อันนี้บอกที่เช็คเมื่อกี้อะมันมี speed สองเซนเซอร์ครับ เซนเซอร์หนึ่งคือเปิดแอร์จะหมุน
อืมอืม
อีกตัวหนึ่งต้องเอาไอ้นู่นน่ะอุณหภูมิจากความร้อนอ่ะ
ค่ะ
จากไอ้หม้อน่ะความร้อนมันมาทำงาน
โอ้ถือว่าได้ความรู้เยอะเลยนะตั้งแต่
อีมันไม่ไม่ใช่ความรู้ครับใน Google ก็มีบอกอยู่ มันไม่มีความลับอะไรครับ
เลย ตั้งแต่ เดือนพฤศจิกามา
มันไม่มีความลับอะไรวาล์วน้ำ
พอเสียเงินไง
วาล์วน้ำดูแล้วเขาไม่เสียหรอกวาล์วน้ำ
เหมือนคนเราเล่นไฮโล ถ้าไม่เสียเงินก็ไม่เป็นหรอก
จริง
ท่อน้ำนี่ผมใส่เองอันนี้มันรั่ววันนี้เหรอ
พอเสียเงินก็เริ่มเรียนรู้แหละ
ค่ะ
แต่มันขาดคันนี้พี่เปลี่ยนตัวนี้ก่อนไม่ต้องทำอย่างอื่นหรอกให้ช่างแอร์ให้เงินช่างแอร์เขาเถอะ
ไม่ต้องต้องต้องถามมาก่อนเก็บสะดวกทำไหมแค่นั้นเองครับว่า
สะดวก
แต่เราต้องบอกไว้ก่อนว่าเออมันอาจจะดีขึ้นแต่ที่น้ำดันอ่ะ
ค่ะ
โอ้
อาจจะเกิดจากพัดลมที่ทำงานเบาลงไป
ไม่ไม่อาจอะเป็นเลยแหละ
ติดนะครับ แต่ถ้าว่าเปลี่ยนไปแล้วมันดีขึ้นแต่มันยังไม่หายก็ต้องเปลี่ยนวาล์วน้ำเลย
ค่ะ
นะครับ
เอามายังไงวะ
แต่ว่า
ดูให้ละเอียดหน่อย
จ่าย
ไม่รถเนี้ย
แต่ว่าพี่จ่ายแกเปลี่ยนหม้อน้ำแต่แกก็เสนอเปลี่ยนวาล์วน้ำพี่อะไรแต่พี่อาจจะยังไม่พร้อมที่
ค่ะ
ไอ
จะทำเพราะราคามันจะสูงขึ้นอีก
สูงจริง
ไอ
อ่า
ไอคันเนี้ยมันต้องรื้อฝาสูบ
สูง มันต้องเป็นจังหวะนะเนาะ
ไม่ มันต้องรื้อฝาสูบมันถึงวันมันยังไงก็ต้องรื้อกับร้อยเปอร์เซ็นต์เตรียมเงินไว้เลย
หรือว่าน้ำมันดันแล้วบอก
ค่ะ
ยังไม่ดันแต่มันไปแล้ว เอองั้นผมจะเปลี่ยนหม้อน้ำรถผมเหรอ
อ่าอาจจะใช่เพราะว่า
ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เนี่ยเครื่องมันร้อนมันร้อน
ไม่ใช่พี่เขาขับน้ำแห้งมา
มันร้อนแล้วมันดัน
ไม่เขาขับน้ำแห้งมาไง เนี่ยน้ำเนี่ยไม่มีตอนตอนหม้อน้ำจะรั่วนะเออ น้ำหายไปตั้งเยอะ
มันมาหยดออกที่บ้านนี่แหละ
เออหยดเยอะครับ
มันมาไหลออกที่บ้านเลยจั่ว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 เลย
แล้วช่างไหนเอาอะไรมาพันอย่างงี้เนี่ยฮะ
มันดันนะฮะ
ดูแล้วก็พันมา
มีท่านคนเดียวนี่แหละ
ฮะ
มีท่านคนเดียวนี่แหละ
ถ้า
แล้วช่างอะไรพันอย่างงี้เนี่ย
ถ้าถ้าอย่างนี้นะโปรดทราบนะคะจาก
นี่
เออ
นี่เนี่ยพันอะไรอย่างงี้เนี่ยนี่อย่างงี้เนี่ย
เนี่ย ดูสิเนี่ยไอ้ข้างล่างนะจ่าที่เนี่ยมันตัดไอ้ว่าไอ้ช่างเขาตัดออกหรือเปล่าเขาเอาสีดำอย่างนี้มารัดเอาไว้เนาะ
อ่า
อ่าอีกก็อ่าของชาติของของของจ่าแน่นอน
อ๋อ
อ่าถ้า
แล้ว
เพราะว่าอิมจะไม่ทำอะไร
อย่างผม
ถ้าอย่างงี้จะไม่มีร้านอื่นหรอก
ถ้าอย่างนี้ผมถ้าถ้าผมทำให้ผมผูกคอตายแล้ว
ฮะ อย่าไปตัด อย่าไปตัดเออดีเลยครับ
ค่ะ จ่าต้องดูว่า
เอ้ย
นี่ของเจ้าของนี่
ครับ
พี่พี่พี่ตอนแรกบอกว่าใครทำแบบนี้วะ
เอ่อ
พอสักพักพี่บอกพี่พี่บอกว่าแกพอบอกแกแกพูดอย่าไปตัดนะอย่าไปตัดนะ
ประจำ
อย่าไปตัดนะ
เอออารมณ์ดี อารมณ์ดีเป็นประจำ
ไม่เป็นสัญลักษณ์
เออเราอาย
ไม่ได้อาย ผมตั้งใจ
ตอนแรกถามว่าใครทำใครทำ
ได้
เอา
ถ้าถ้าผมมัดผมจะไม่ตัด
ตกลงนะจ่าไม่กลัวปืนก็นะ
ไอ้คือว่าเราทะเลาะกันเราทุกวันจะอด
ถ้าให้ขับไปตรงไหนก็ตรงนี้เลย อยู่ตรงนี้เหมือนเดิม
นี่ไปบ้านเขาไปบ้านเขาเนอะ
อ่ะอะไรก็ได้พี่
ฮะ
ค่ะ
พี่เปลี่ยนใช่ไหม
ค่ะ
ลมอ่ะ
ไปนี่ได้นะ
ค่ะ โอเคไม่งั้นอุ๊บมันก็ต้องทุกข์อยู่ดีเนาะ
ขับไป เปลี่ยนยังไงก็ต้องเปลี่ยนอย่าไปอย่าไปฝืนครับเปลี่ยนเถอะ
ค่ะ มันทุกข์.